เราจะทำงาน DIY
พระองค์กลับสนใจฉันแล้ว
นะเศษผ้ามันเยอะ ก็เลยจะหาไอเดียมาเสนอ เพื่อนๆ จะทำเป็นเสื้อบ้างเป็นผ้าปูที่นอนบ้าง
ต้องกลับไปขายหน้าคนอื่นอีกต่อไป
แต่เราจะสร้างไอเดียที่ทำให้สวยงาม เราก็ตัดไว้แผ่นหนึ่ง ไซส์เท่ากันนะคะ ใหญ่บ้างเล็กบ้างเตรียมไว้ท่านเราก็ดูผ้าเรา
เมื่อเอลิซาเบธตั้งท้องเข้าเดือนที่หก
ถ้ามัน ได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น
พระเจ้าส่งทูตสวรรค์กาเบรียล
ส่วนที่มันไม่พอเราอาจจะเอาไปต่อกันทีหลังก็ได้
มาที่เมืองหนึ่ง ชื่อนาซาเร็ธ ในแคว้นกาลิลี
หรือไม่เอาไว้ตัดดอกแต่งคอเสื้อนะคะ เราก็ไม่ทิ้ง ทุกตารางนิ้วของเศษผ้ามันมีประโยชน์หมด
เพื่อมาหาสาวบริสุทธิ์คนหนึ่ง
นี่พอเศษเหลือๆเราก็เก็บไว้เซาะดอก
ที่หมั้นอยู่กับผู้ชายชื่อโย
ไว้อย่างนี้เผื่อเย็บนิดนึงนะคะ
สวัสดี มารีย์ พระเจ้า
นี่ อันนี้ก็เก็บไว้เซาะดอกนะคะ ตัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะนี่ครูมี 2-3 ถุง
จะตั้งท้อง
เอาแต่เอาเศษเล็กๆนี่มาทำ
และคลอดลูกชาย
ส่วนต่อแล้วนะคะ เรามันยังไม่เท่ากัน เราก็มารีดให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราก็ไปเช็ค ไปเอาผ้าคลุมอย่างนี้นะ กันไหม รีด ให้เรียบไว้ก่อนนะคะ รีดให้เรียบไว้ แล้วเดี๋ยวเราไปเช็ค ให้เขาเสมอกันตัดทุกชิ้นให้เท่ากันก่อนนะคะ ค่อยไปเย็บ จะใช้เท่าไหร่9 เซนนะคะ9คูณ9นะ นักเรียนก็ขีดเส้นไว้ก่อนเส้นหนึ่ง แล้วก็วัด9เซน แล้วก็ตั้งฉากขึ้นไป9เซน ทุกอันให้มันเท่ากันนะคะ9เซน คราวนี้ เวลาเราจะไปตัดเราก็เผื่อเย็บนิดนึงนะคะ ประมาณอีก เราก็จะมาต่อผ้าให้เป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วนความกว้างแต่ความยาวก็แล้วแต่ของนักเรียนเลย ใครต้องการทำยาวแค่ไหนก็ทำตามนั้นเลย อันนี้ตั้งนะคะ นี่ ก็เอาลายที่ต่างกันนะคะ ลายที่ต่างกันเราก็เลือกดูอันนี้ต่างกัน จับคู่กันอย่างนี้นะคะ แล้วเอาด้านที่เป็น ซับในนี้ชนกันนะคะ ด้านนอกโชว์ออก เย็บไปก่อน1ครั้งริมๆนะคะ ริมๆเลยให้เขาเกาะกันไว้ก่อน ริมๆเลยนะคะ เพื่อเช็ค ดูด้วย นะคะ เปลี่ยนได้เป็นสีดำนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ คราวนี้เราก็เอาผ้าที่เราตัดไว้เป็นเส้นๆเนี่ยเอามา1เส้น เอามาทีละเส้น พับครึ่งนะคะ กว้าง4เซน แล้วก็พับครึ่งแบบนี้ นะคะ ก็พับอันนี้ลง วางเย็บให้มันเกินไอ้เส้นดำๆนี้นะคะ แต่ครูถนัดเอาไว้ข้างบนเพื่อจะเล็งฝั่งนี้หมายถึงฝั่งขอบให้มันไว้ด้านล่างเราจะมองไม่เห็นเราก็จะไม่รู้ความกว้างของขอบทางนี้นะคะก็เย็บไปเลยนี่ให้มันห่างจากตีนผีเราไปประมาณ1ตีนผีนะคะจากนั้นก็ ทำแบบนี้ทำเป็นทีละคู่นะคะ นี่กางออกแล้วก็เช็คดูว่าถ้าเราปิดไปแล้วนี่มันปิด ตะเข็บไหมถ้ามันหนาก็เล็มออกนิดนึงนะคะ ถ้ามันหนาก็เล็มออกนิดนึงแล้วเราก็เย็บปิดตะเข็บหากระดาษแข็งมาชิ้นหนึ่งมาช่วยนะคะเพราะว่า ตีนผีข้างนี้หนา ข้างเพราะมันมีตะเข็บข้างนี้บางมันก็จะเย็บยากก็หา กระดาษกล่องยาสีฟันก็ได้นะคะใครมีก็วางลงไปอย่างนี้นะคะเอาวางฝั่งที่มันบางกว่า เพื่อประคองนะคะให้ ตีนผีเรา เดินมาสม่ำเสมอนะคะ เห็นไหมคะนี่ก็จะได้หนึ่งคู่แล้วก็ให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พออันต่อไป อันนี้ลายเล็กเราก็เอาลายใหญ่มาเข้าฝั่งนี้เขาเท่ากันอยู่ส่วนเกินเดี๋ยวเราก็เล็มออกทีหลังเอาด้านเป็นผ้าพื้นกับผ้าพื้นชนกันนะคะเย็บไปก่อนทีหนึ่งยึดไว้ก่อนนะคะเช็คริมบนริมล่างให้เสมอกัน เราก็เย็บไปอย่างนี้นะคะ พอได้อย่างนี้เห็นไหมตรวจดูนะคะ เราก็เล่นลายสลับเล็กใหญ่ไปอย่างนี้แล้วก็สีแต่ละช่องก็ให้เขาแตกต่างกันนะคะจับคู่เป็นคู่คู่ไป แล้วก็เอาอันนี้สีดำพับครึ่งนะคะ พับครึ่งแล้วก็เย็บ สังเกตว่าให้ฝั่งนี้ให้ผ้าล้นออกมานิดนึงนะคะให้เสมอกัน เวลาเราพับมามันก็จะได้ขอบเท่ากันนะคะ ฝั่งนี้ก็หนึ่งตีนผี พอได้อย่างนี้เสร็จก็ตรวจทานดูให้ดีพลิกมานะคะถ้ามันปิดมิดอยู่ก็เย็บเลยถ้ามันหนาเราก็เล็มออกได้นะคะเล็มออกก่อนให้บางนิดนึง ให้ตะเข็บด้านนี้เล็กลง อย่าให้เกินเส้นด้ายที่เราเย็บ เพราะว่าลูกไม้มันเป็นลูกไม้เคมีบางจุดมันจะหนาบางจุดมันจะบางเราก็สังเกตเอานะคะ ก็เย็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ7อันหรือใครอยากได้ยาวก็ตามนั้นเลยนะคะตามความต้องการที่เราต้องการยาวๆนะคะถ้ามันตกร่องเขาก็ถอยหลังนิดนึงประคองใหม่นะคะ เขาจะได้ ไม่ตกร่องเขาจะได้ติดนะคะ พอตรงนี้มันไม่เท่ากันก็เล็มนะคะเล็มนี่ นะคะคราวนี้เราก็หาลายอื่นเอาสีนี้บ้าง นะคะก็ดู ว่ามันเท่ากันไหมเอาด้านเดียวกันประกบกัน ริมบนเท่ากันริมล่างเท่ากันถ้าไม่ได้ก็ย้ายมาฝั่งนี้ ถ้าพอได้อยู่ก็ เย็บด้านนี้ให้ติดกันไปก่อนนะคะ เย็บริมริมเลย เย็บมิลมิลเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้มันจะได้ไม่หายไปเยอะ เช็คนะนี่มันก็จะเล็กกว่านิดนึง เราก็เตรียมไว้เลยนะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จก็เอาดำเข้านะคะ ก็ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆเป็นแถวๆให้ได้เยอะๆแล้วเราค่อยมาต่อด้านทางยาวนะคะก็จะเย็บแบบนี้ไปเรื่อยๆพอได้ความต้องการแล้วเราก็ค่อยมาทำตรงนี้ติดกันก็ทำไอ้ทักษะเดียวกันแล้วเดี๋ยวได้ปริมาณที่พอแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราต่อเป็นชิ้นใหญ่แล้วเนาะเดี๋ยวเราก็ไปรีดให้เขาสวยงามนะก็อาจจะทำเป็นผืนใหญ่ๆเป็นผ้าคลุมเตียงผ้าปูโต๊ะอะไรก็แล้วแต่ได้เลยนะคะก็ พอต่อความกว้างที่ครบถ้วนแล้วนักเรียนก็ต่อขอบนะคะก็นำไปใช้ประโยชน์ได้เลยส่วนด้านหลังมันก็จะเป็นอย่างนี้เรียบสวยไม่มีตะเข็บเลยงานก็จะเรียบร้อยนะคะทีนี้ครูก็
อยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ นี่เราก็ต่อตัดไว้หลายๆสีนะคะ ก็ขยันต่อให้พยายาม ใหญ่เล็กนะคะ ลายที่แตกต่างกันต่างสีกันนะคะ มันจะช่วยให้โดดเด่นขึ้นนะคะ นี่เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาไปปิกนิก ไปกินข้าวป่าบ้านเรานั่นแหละตามสวนสาธารณะเขาไม่มีเสื่อเขาก็จะต่อประเภทนี้ไว้นะคะ แล้วเขาก็ไปปูนั่งทานอาหารนั่งนอนเล่นได้เลย หรือเราก็อาจจะทำเป็น ผ้าคลุมเตียงได้นะคะเนี่ยเห็นไหมดีกว่าเราทิ้งใส่ถุงไว้ไม่มีประโยชน์อะไร เดี๋ยวจะพาทำงาน DIY หลายๆ อย่างนะคะ เพื่อนที่สนใจงานประเภทนี้เป็นงานอดิเรกว่างตอนไหนเราก็ทำนะคะ ไม่ต้องไปเร่งรีบค่อยๆทำไปนะคะ ก็จะสวยเองนะคะ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะคะท่านใดสนใจงานประเภทนี้ก็กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาทำนะคะ สวัสดีค่ะ